ยังไม่ท่วม
นี่ไงเริ่มท่วมแล้ว
อ่ะ
สวัสดีค่ะเร็ว
ไม่
ตอนนี้เวลา 8 นาฬิกา 3 นาที วันที่ 12 ตุลาคม 2565 ตั้งกล้องโทรศัพท์ผ่านมาสด้า 2 เดี๋ยวนะ พี่เขาขับไวกันมากเลยจ้า น้ำท่วมอุทัยธานี ปตท.โคกหม้อ ไปยังไงก่อน คุณยายสั่งว่าห้ามเอารถลุยน้ำ เราก็ค่อยๆ ขับเคลื่อนไป 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าบ้านคนอื่น ไม่ให้น้ำแบบว่ากระเพื่อมไปเข้าบ้านคนอื่นนะ เราก็ต้องขับช้าๆ และเราก็รอให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน แล้วก็ค่อยๆ ขับไปช้าๆ ท่วมหมดเลยนะคะ สถานการณ์ตลาดสดอุทัยธานี เข้าไม่ได้แล้วรถเก๋ง แต่ตอนนี้เริ่ม
ไม่ท่วมแค่ตรงกลาง
เริ่มข้ามถนนเข้ามาตรงวัดสังกัด
กลางไหม
วัดไม่ท่วมแค่ตรงกลาง เพราะว่าถนนมันแบบว่ามันกำลังระบายออกข้างๆ
ดูบ้านนู้นดิ
บ้านด้านข้างก็คือได้รับความเดือดร้อนไปหมดเลย อ่ะ โอเค มันท่วมแค่น้ำข้ามถนนแค่นั้นก่อนถึงสะพานโคกหม้อ ปตท. ตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็ขับรถกันด้วยความระมัดระวัง ช้าๆ นะคะ อย่าขับไว เกรงใจบ้านเรือนที่อยู่ด้านข้างเนาะ เขาจะได้รับผลกระทบนะ เดี๋ยวเราหันกล้องมาทางนี้แล้วเราก็สวัสดีค่ะกันไหมล่ะลูก อ่ะ น้องแชมป์สวัสดีครับ <laughs> ไม่เอา น้องแชมป์ไม่เอา โอเค